สร้างบ้านที่ชลบุรีคุมงบได้ไม่บานปลาย เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท กับ สี่ บริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพ อยากสร้างบ้านเองคุมงบยากจริงไหม ถ้าคุณมีที่ดินแล้ว ลุยสำรวจหน้างานแล้ว ชัดเจนในเรื่องของความต้องการ ทั้งขนาดพื้นที่ใช้สอย ฟังก์ชันที่อยากได้ เน้นการใช้งานจริง การเลือกใช้สี และวัสดุแบบมาตรฐานที่มีในตลาด โดยเฉพาะการเลือกใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบและการก่อสร้าง เราต้องจบทั้งหมดนี้ให้ได้ก่อนเริ่มงาน เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะไม่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติม ถ้าทำแบบนี้ได้จะช่วยประหยัดและคุมงบได้อย่างแน่นอน เพียงเท่านี้การสร้างบ้านก็เป็นเรื่องง่ายค่ะ วันนี้เรามาแนะนำ สี่ บริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพ งบเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านก็สร้างบ้านได้แล้ว ไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่บริษัทแรกค่ะ เอ็ม บี พี รับสร้างบ้าน มีประสบการณ์กว่า ห้า ปีในวงการรับสร้างบ้านในภาคตะวันออก
เป็นสมาชิกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
เริ่มสร้างบ้านตั้งแต่งบ สองจุดห้า ล้านบาทเป็นต้นไป มีแบบบ้านหลากหลายให้เลือก รองรับทุกไลฟ์สไตล์ จุดเด่นของที่นี่คือการดูแลควบคุมงาน ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบขั้นตอนแบบ One Stop Service ด้วย เอ็ม บี พี Standard คือการควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างที่เหนือกว่า ทางนวัตกรรมบ้านเย็น และพลังงานสะอาด ทำบ้านที่ผสานเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และสุขภาพดีในทุกการอยู่อาศัย เน้นดีไซน์ที่สมบูรณ์แบบ ผสมผสานทีมสถาปนิกและวิศวกรมืออาชีพ
รวมถึงมีทีมช่างเป็นของตัวเอง มีซัพพลายเออร์ รวมถึงคู่ค้าที่เป็นแบรนด์ชั้นนำ
รับประกันโครงสร้างนานสูงสุด สิบห้า ปี รับประกันงานโครงหลังคา สอง ปี รับประกันงานสถาปัตย์ หนึ่ง ปี ซึ่งทำให้ เอ็ม บี พี ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำ หรือแนะนำคนใกล้ชิด และมาตรฐานที่ เอ็ม บี พี ยึดมั่น ไม่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์ไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ได้ตรงใจ พร้อมดูแลครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบ ทรี ดี การประเมินงบประมาณ การขออนุญาต ไปจนถึงการก่อสร้างจริง
โปรโมชั่นพิเศษฟรีถึง แปด รายการ มูลค่ารวมกว่า สองแสน บาท
ต่อกันที่ จี บี ซี House สร้างบ้านครบวงจร โซนภาคตะวันออก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี งบเริ่มต้นที่ สาม ล้านบาท และพูลวิลล่าหรู เริ่มต้นเพียง สี่ ล้านบาท อีกหนึ่งผู้นำในวงการรับสร้างบ้านที่มุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่ม ด้วยแนวคิดสร้างบ้านสวยในราคาที่จับต้องได้ และได้มาตรฐาน ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นของ จี บี ซี House คือการรับประกันโครงสร้างยาวนานถึง ยี่สิบ ปีเต็ม และมีประสบการณ์สร้างบ้านมาแล้วกว่า สามร้อย หลัง ซึ่งพวกเขาให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้าเป็นอันดับแรก ผสานหลักการออกแบบทางสถาปัตยกรรม เข้ากับวิศวกรรมอย่างลงตัว เพื่อให้ได้บ้านที่สวยงามและแข็งแรงทนทาน ด้วยระบบโครงสร้างหล่อในที่ จี บี ซี Quality Plus System มีมาตรฐานระดับสากลรับรองโดย ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า นอกจากนี้ จี บี ซี House ยังเป็นสมาชิกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน ดำเนินงานภายใต้พันธกิจ เข้าใจบ้าน เข้าใจคุณ พร้อมพัฒนาองค์กรในทุกด้านเพื่อให้ลูกค้าได้รับบ้านที่มีคุณภาพ บริการที่จริงใจและราคาที่เข้าถึงได้จริงค่ะ
จี บี ซี ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดแรงทุกแบบบ้าน พร้อมเปิดตัว สิบ แบบพูลวิลล่าในฝันที่คุณเอื้อมถึง พร้อมโปรส่วนลด top up สูงสุด สองแสน จูงมือคนที่คุณรักมาสร้างบ้านคู่กันที่งาน รับสร้างบ้านและวัสดุเอ็กซ์โป สิบถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่ Impact เมืองทองธานี มาพบเจอพูดคุยกับทีมงานตัวจริงได้นะคะ
มาถึงคิวของบริษัท บี เอส สยาม Engineering ค่ะ ให้บริการรับสร้างบ้านในพื้นที่ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา และสมุทรปราการ เริ่มต้นที่ สาม ล้านบาทขึ้นไป บริหารงานโดยวิศวกรและสถาปนิกตัวจริง ที่มีประสบการณ์สร้างบ้านมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย หลัง และอยู่ในวงการนี้มานานกว่า สิบ ปีค่ะ จุดแข็งของ บี เอส สยาม คือการดูแลแบบครบวงจรตั้งแต่เริ่มต้นจนเข้าอยู่ทั้งการออกแบบที่สะท้อนตัวตนของผู้อยู่ การจัดการเรื่องขออนุญาต สินเชื่อธนาคาร และควบคุมงานก่อสร้างโดยทีมวิศวกรมืออาชีพ มีโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ built-in เป็นของตัวเอง ทำให้ควบคุมทั้งต้นทุนและคุณภาพได้ มีความเชี่ยวชาญในบ้านสไตล์ Modern and Minimal ที่เน้นความเรียบง่าย ใช้งานได้จริง และดูแลรักษาง่ายมีความโปร่งใสไม่ทิ้งงาน มีสัญญา และรายการวัสดุชัดเจน ช่างทั้งหมดเป็นทีมประจำ ไม่ใช้ผู้รับเหมาช่วง สามารถควบคุมคุณภาพได้ทุกขั้นตอน ดูหน้างานและรับอัปเดตความคืบหน้าได้ตลอด มั่นใจได้เลยว่าได้รับบ้านที่ออกแบบตามไลฟ์สไตล์ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in เข้าชุด งบไม่บานปลาย ทุกตารางเมตรของบ้านถูกสร้างขึ้นอย่างตั้งใจ ยินดีให้คำปรึกษาฟรี และพร้อมเดินเคียงข้างลูกค้าทุกขั้นตอนค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษ ฟรีค่าออกแบบ ทรี ดี และแบบก่อสร้าง พร้อมรับส่วนลดหรือของแถมมูลค่าสูงสุด ห้าแสน บาทเลยค่ะ
ปิดท้ายกันที่ อาร์ เอ็ม Home บริษัทรับสร้างบ้าน ราคาสตาร์ทเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป คุณก็สามารถมีบ้านในฝันได้แล้วค่ะ ให้บริการแบบครบวงจรในโซนภาคตะวันออก สิ่งที่ทำให้ อาร์ เอ็ม Home แตกต่าง คือการออกแบบบ้านที่สะท้อนความเป็นตัวตนของผู้อยู่อาศัยอย่างแท้จริง ให้บริการแบบ One Stop Service ใส่ใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่แนวคิดไปจนถึงการใช้งานจริง และไม่ว่าคุณจะชอบบ้านแบบไหน อยากมีชีวิตสไตล์ไหน ที่นี่ออกแบบให้คุณได้ค่ะ พร้อมที่จะ support ทั้งไลฟ์สไตล์และวิถีชีวิตในแบบของคุณ รวมถึงไลฟ์สไตล์ของสมาชิกในครอบครัวอย่างครบถ้วน ครอบคลุมและดีที่สุด ตั้งแต่กระบวนการออกแบบไปจนถึงการก่อสร้าง ด้วยทีมสถาปนิกและวิศวกรมืออาชีพ พร้อมใบประกอบวิชาชีพ ที่จะคอยควบคุมคุณภาพอย่างใกล้ชิด หากต้องการบ้านที่มีดีไซน์เป็นคุณ และอยู่ในงบประมาณที่คุณพอใจ อาร์ เอ็ม Home พร้อมเนรมิตให้เป็นจริงค่ะ โปรโมชั่นเด็ดเดือนสิงหาคม ราคาดีแล้ว ลดอีกกับ สิบเจ็ด แบบบ้านสวย ลดสูงสุดมากกว่าล้านบาท และใครที่ลังเลในการสร้างบ้าน เพราะกลัวงบบานปลาย กลัวถูกทิ้งงาน หรือกลัวเรื่องความยุ่งยาก เรารวบรวมบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพในชลบุรีมาให้แล้วนะคะ ซึ่งการใช้บริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพ สามารถคุมงบได้จริง เพราะพวกเขามีสัญญาและราคาที่ชัดเจนตั้งแต่แรก ทีมงานมืออาชีพจะช่วยวางแผนและบริหารงบอย่างเป็นระบบ ทำให้คุณเห็นภาพรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด นอกจากนี้ บริษัทยังสามารถจัดหาวัสดุคุณภาพดีในราคาที่คุ้มค่ากว่า เพราะสั่งซื้อในปริมาณมาก และด้วยการควบคุมงานที่มีคุณภาพ ทำให้ลดโอกาสในการแก้ไขงาน ซึ่งช่วยประหยัดทั้งเวลาและเงิน ทำให้การสร้างบ้านในฝันของคุณเป็นไปได้จริงตามงบที่ตั้งไว้ค่ะ ไม่ว่าจะมีที่ดินอยู่ในทำเลไหนของจังหวัดชลบุรี ถ้าคุณมีฝันจะสร้างบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังแรก หรือบ้านที่ขยับขยายก็เป็นจริงได้ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้ค่ะ พวกเขาพร้อมเคียงข้างคุณ เพื่อให้คุณได้บ้านที่ใช่คุณที่สุดค่ะ เลือกให้ชัวร์ สร้างให้ชอบ จะได้อยู่แล้วมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการบ้านดีอัปเดต เพราะบ้านดี ดอทคอม เว็บไซต์นี้ช่วยคุณได้บ้าง